สวัสดีชาวมิถุนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ คุณได้พลังงานนะคะ Justice กลับหัวนะคะ ส่วนเขาเป็นเก้าถ้วยนะคะ ก็จักรวาลอยากจะบอกนะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี่ยมันยังดีอยู่นะคะ มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่มี Royal นะคะ ก็คือยังเอ่อซื่อสัตย์ต่อกัน ไม่ได้มีใครมีคนอื่นหรอกนะคะ ถึงแม้ว่าตัวแฟนคุณเนี่ยเขาจะทำตัวแบบว่ามีความสุขนะคะ อาจจะเฮฮาปาร์ตี้อะไรแบบนี้นะคะ อาจจะไม่ค่อยสนใจคุณหรือทำตัวเหมือนคนโสด แต่จริงๆแล้วความสัมพันธ์มันยังโอเคอยู่นะ มันยัง trustworthy อยู่นะคะ คุณอย่าไปสงสัยแฟนนะ มีอะไรก็ต้องปล่อยวางนะคะ พลังงาน let go of control issue ขึ้นมานะคะ บอกว่าคุณเนี่ยคิดมากเกินไปนะ คุณคิดว่าเขาแบบว่าแอบทำอะไรลับหลังคุณ แต่เขาไม่ได้ทำหรอกนะคะ สบายใจได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครยังโสดสนิทเนี่ยมีโอกาสได้เจอคนโสดเหมือนกันนะคะ ที่เขาดูดีนะคะ ดูมีความเพียบพร้อมไปซะทุกอย่างนะ คุณเนี่ยอย่าไปคิดมาก อย่าไปตั้งกำแพงใส่คนนี้นะคะ จักรวาลก็บอกว่าคนนี้นะคะ trust ก็คือว่าไว้ใจได้นะคะ ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองดูนะคะ let go of control issue ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะคะ แค่ทำความรู้จักกันไปก่อนนะ